สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะที่น่ารักทุกๆคนนะคะเรียนออนไลน์ by ครูวินะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่ 15 ที่เรามาเจอกันนะคะสำหรับเรื่องที่ 15 ก็จะเป็นเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองค่ะซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้าประกอบด้วยอุปกรณ์อะไรนะคะและมีส่วนอะไรที่เป็นส่วนสำคัญนะคะแล้วก็การต่อวงจรไฟฟ้าแต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถเขียนแผนภาพได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่ 15 การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวไปเรียนพร้อมๆกันค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าก่อนค่ะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะ เช่นอะไร เช่นทองแดงนะคะ หรืออลูมิเนียม หรือว่าเป็นเงินก็ได้นะคะ ซึ่งเงินเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดนะคะ อันดับ 2 ก็จะเป็นทองแดงนะคะ และก็อลูมิเนียม พวกเหล็ก พวกโลหะต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งคลิปหนีบกระดาษ หรือแม้กระทั่งไส้ดินสอนะคะ ที่เป็นแกรไฟต์สีดำๆนะคะ สามารถเป็นตัวนำไฟฟ้าได้เลยค่ะ นักเรียนสังเกตตัวนำไฟฟ้านะคะ ถ้านักเรียนเคยเห็นสายไฟนะคะ ข้างในนะคะจะเป็น ลวดทองแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นตัวนำไฟฟ้า ส่วนตัวหุ้มไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ตัวส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งพลาสติกนะคะ เป็นตัวฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไหลผ่านหรือไหลผ่านได้ไม่ดีนะคะ อย่างเช่นพวกพลาสติก ไม้ แก้ว ยาง หรือแม้กระทั่งผ้าค่ะ อันนี้คือพลาสติกนะคะ พวกไม้ แล้วก็พวกผ้านั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ซึ่งวงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลกลับสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิมได้ครบวงจรนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เป็น ถ่านไฟฉายนะคะ ก็จะมีนะคะ สายไฟนะคะ เส้นสีแดงและสีดำ แล้วก็มีหลอดไฟค่ะ เชื่อมต่อ นะคะ ซึ่งเราสามารถเขียน หรือว่ารูปภาพการต่อวงจรไฟฟ้าแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ส่วนใหญ่จะประกอบด้วย3ส่วนสำคัญ1เลยค่ะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ เช่นอะไรบ้าง พวกแบตเตอรี่ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉาย ถ่านนาฬิกา พวกแบตเตอรี่ในเครื่องยนต์ อันนี้เป็นตัวแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเลยค่ะ 2 ก็คือสายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ มันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์นะคะ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งสายไฟฟ้าจะต้องมีตัวนำไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะต้องมีฉนวนไฟฟ้าเพื่อป้องกันนะคะ การช็อตนั่นเองนะคะ หรือไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ อย่างเช่นสายไฟนะคะ อันนี้คือตัวนำไฟฟ้านะคะ ซึ่งสายไฟ นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดี ต่อไป 3 อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองก็คือทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเครื่องซักผ้า พวกกาต้มร้อนตู้เย็นหรือแม้กระทั่งอะไรคะ เครื่องดูดฝุ่นนั่นเอง นี่คือ ดังนั้นนะคะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเลย ประกอบด้วย3ส่วนให้นักเรียนจำให้ดีนะคะ 1 แหล่งกำเนิด เช่นอะไร แบตเตอรี่ พวกถ่านไฟฉาย 2 สายไฟค่ะ 3 อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ เมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้านะคะ จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจร โดยมีสวิตช์นะคะทำหน้าที่ควบคุมไฟฟ้านะคะ นักเรียนคงรู้จักนะคะ สวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะคะ ควบคุมไฟฟ้าว่าไฟสว่างหรือไฟดับนั่นเองนะคะ หรือทำให้ไฟฟ้าทำงานได้กับทำงานไม่ได้นะคะ ซึ่งมี2แบบก็คือวงจรปิดนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ วงจรไฟฟ้าปิดหมายถึงว่าหากเราต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจรแล้วไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้ เราเรียกวงจรนี้ว่าวงจรปิดนั่นเองค่ะ วงจรปิดไฟจะสว่างค่ะ ดูนะคะ วงจรปิดทำไมถึงบอกว่าสว่าง เพราะว่าสวิตช์ไฟ มัน ติดกันนั่นเอง เห็นไหมคะ นี่คือวงจรปิด จำได้ไหมคะ เมื่อครั้งที่แล้วครูให้นักเรียนเรียน เกี่ยวกับอะไรนะคะ สัญลักษณ์นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนเป็นพื้นฐานที่นักเรียนต้องเรียนรู้กันไปนะคะ ส่วนตัว ไฟหรือหลอดไฟเราจะเขียนได้แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือแผนภาพวงจรปิดไฟสว่างนั่นเอง ต่อไปเซลล์ไฟฟ้า อันนี้คือถ่านไฟฉายมีอันเดียว เราก็เขียนบวกกับ ลบ อันยาวคือบวก อันสั้นคือลบ ส่วนสายไฟก็ ขีดยาวไปแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะของไฟฟ้า วงจรปิดนะคะ ซึ่งถ้าวงจรปิดครูได้กล่าวไปแล้วว่าวงจรปิดไฟจะ สว่างนั่นเอง ค่ะทีนี้มาดูค่ะวงจรถัดมาก็จะเป็นวงจรเปิดวงจรไฟฟ้าเปิดก็คือวงจรไฟฟ้าที่ไม่ครบวงจรเพราะอะไรเพราะว่านะคะสวิตช์ไฟมันยกขึ้นนะคะ ไฟฟ้า มันไม่ครบวงจร มันยกขึ้นเมื่อยกขึ้นแล้วนะคะจะเห็นได้ว่านะคะ ไฟฟ้าไม่ได้ไหล มันทำให้ วงจรเปิดไฟมันเลยดับนั่นเองค่ะอันนี้คือสัญลักษณ์ในการเขียนนะคะถัดมาก็จะเป็นไฟ หลอดไฟก็เขียนได้แบบนี้นะ และก็เซลล์ไฟฟ้า1เซลล์ก็จะมี อะไรคะ บวกกับลบนั่นเองเห็นไหมคะ1เซลล์เขียนได้แบบนี้นะคะส่วนสายไฟก็เขียนตรงไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็นวงจรเปิดไฟจะดับ เพราะมันไม่ต่อกันนะคะให้นักเรียนจำง่ายๆค่ะนักเรียนคะ จำง่ายๆเลย วงจรปิดไฟสว่างวงจรเปิดไฟดับนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะที่ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะคะทำได้หลายวิธีเช่นนะคะอันดับแรกเลยนะคะให้นำส่วนปลายที่เป็นโลหะนะคะของหลอดไฟฟ้าแตะไปที่ขั้วบวกนะคะของถ่านไฟฉายก็คือเอาเนี่ยไฟ นะคะ มาแตะตรงโลหะนั่นเองค่ะ เนาะจากนั้นนะคะให้นำสายไฟนะคะต่อเข้ากับด้านข้างบริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเขาจะเอาสายไฟมันต่อเข้ากับตรงนี้นะคะ ส่วน ปลายที่เหลือนะคะปลายที่เหลือต่อเข้ากับขั้วลบตรงนี้นะคะของถ่านไฟฉายนั่นเองแบบนี้ก็ จะทำให้นะคะไฟสว่างได้เลยค่ะ แบบที่2นะคะ ใช้สายไฟ2เส้นนั่นเองนะคะ ขั้วบวกกับขั้วลบนะคะวิธีก็คือต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟแต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกนะคะและขั้วลบของถ่านไฟฉายค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย นะคะทีนี้ต่อไปทำไงนำปลายสายไฟที่เหลือเส้นหนึ่งต่อเข้ากับด้านล่างของหลอดเห็นไหมคะ นี้เขาเอาขั้วบวกต่อไปด้านล่างของหลอดไฟนะคะ และอีกอันนะคะต่อเข้ากับบริเวณโลหะของหลอดไฟตรงนี้นะคะอันนี้คือขั้วลบนะคะต่อกันไปนะคะเราก็จะได้การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ สามารถทำได้นะคะไม่ยาก ต่อไปค่ะ การเขียนแผนภาพแทนการรูปภาพนะคะเราจะใช้สัญลักษณ์แสดงส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าและลักษณะการต่อนะคะของแต่ละส่วนประกอบในวงจรดังนี้ค่ะ อันนี้เซลล์ไฟฟ้าอย่างที่ครูบอกเลยนะคะ ขีดสั้นกับขีดยาว สายไฟใช้ขีด หลอดไฟใช้กลมแล้วก็กากบาทหรือใช้วิธี ด้านล่างอย่างที่ครู เอารูปภาพมาให้ดูนะคะ ถ้าเป็นมอเตอร์นะคะก็จะกลมๆแล้วมีตัว M ด้านในนะคะ ออดนะคะก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะสวิตช์ไฟมี2แบบคือปิดกับเปิดเห็นไหมคะที่ครูยกตัวอย่างอันนี้ก็คือกลมๆติดกันเลยส่วนถ้าเป็นเปิดจะมีกลมๆตรงนี้ยกขึ้นนะคะอันนี้สวิตช์เปิดนั่นเองขอให้นักเรียนจำพวกนี้ให้ดีค่ะ ถ้าเราจำได้เราก็สามารถนะคะเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะตัวอย่างการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะรูปแรกเลยจำได้ไหมคะว่ารูปนี้คืออะไรคะ คือหลอดไฟหลอดไฟสัญลักษณ์ก็คือกากบาทแล้วก็มีกลมๆข้างในใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสายไฟก็ขีดตามเส้นเลย ส่วนตัวนี้คือ เซลล์ไฟฟ้า ขั้วบวกก็คือขีดยาวขั้วลบคือขีดสั้นนะคะนี่แบบนี้ ทีนี้เรามาดูว่าครูทำถูกไหมคะ เราก็จะได้นะคะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะง่ายๆค่ะการเขียนแต่ต้องจำอะไรคะ จำสัญลักษณ์ให้ดีแค่นั้นเองค่ะถัดมาค่ะ แบบที่2เห็นไหมคะว่ามีอะไร มีหลอดไฟอยู่2ดวงนะคะแล้วก็มีเซลล์ไฟฟ้าอีก1เซลล์เขียนได้อย่างไร จำได้ไหมคะว่าถ้าเป็นเซลล์ไฟฟ้า หลอดไฟต้องเป็นกากบาทใช่ไหมคะถ้ามี2ก็ต้องเขียน2อันติดกัน นะคะแบบนี้ส่วนเซลล์มีอันเดียวก็ขีดสั้นกับขีด ยาวนะคะ แบบนี้นะคะ ลองมาดูสิ เห็นไหมคะเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้รูปภาพตามนี้เลย ถัดมาค่ะแบบที่3มีสวิตช์ไฟจำได้คะอันนี้เปิดและปิด อันนี้เปิดนั่นเองค่ะดังนั้นเขียนได้ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ แต่มี2เซลล์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะตรงนี้มันมี1 2เราก็ต้องเขียน2อันนะคะนี่ เห็นไหมคะ นี่ จะเห็นได้ว่านะคะการต่อเนี่ยเราต้อง เอา ขั้วอะไรคะ ขั้วต่างชนิดกันอย่างเช่นอันนี้เป็นขั้วบวกอันนี้ลบ ฝั่งต่อมาก็ต้องเป็นบวกและก็ลบต่อกันนะคะมันถึงจะสามารถนะคะต่อวงจรไฟฟ้าได้นะคะแบบที่4ค่ะ อันนี้ก็มีอะไรบ้างคะ มี หลอดไฟแล้วก็สวิตช์ไฟ อะไรคะอันนี้ปิดค่ะแล้วก็มีเซลล์ไฟฟ้า2เซลล์เราก็สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะเขียนตามนี้เลยจะเห็นว่าสายไฟแล้วก็ใช้เป็นสายแบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ นะคะต้องจำสัญลักษณ์ของ ไฟฟ้าได้นะคะเราถึงจะสามารถเขียนได้ค่ะแต่จริงๆแล้วมันมีน้อยมากเลยนะคะที่เราจำก็คือ1อะไรคะ1คือ หลอดไฟ 2 สายไฟ 3 เซลล์ไฟ แล้วก็สวิตช์เปิดสวิตช์ปิดนั่นเองค่ะ สำหรับงานที่ 15 ก็เป็นการต่อวงจรไฟฟ้ามีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจและทำด้วยตนเองนะคะ และอย่าลืมเขียนนะคะ งานที่เท่าไหร่ ชื่อชั้นเลขที่ลงในสมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยค่ะสำหรับคาบนี้หวังว่านักเรียนคงมีความรู้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะ เรื่องนี้นะคะ ถ้าใครต้องการจะเป็นอาชีพช่างไฟนะคะ นักเรียนต้องรู้พื้นฐานก่อนเนาะสำหรับคาบนี้นะคะครูวิก็มีความรู้ให้นักเรียนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ